สวัสดีครับ ผมหนูครับวันนี้นู๋นิ Channel ของเรานั้นพาทุกท่านมาเที่ยวที่ไร่ผู้การอินทผลัมอยู่ที่อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่าไร่อินทผลัมไร่นี้ อินทผลัมใกล้สุกหรือยังสวยขนาดไหนแล้วราคาเป็นยังไงครับเอาเดี๋ยวตามไปดูกันครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะพา FC นู๋นิ Channel เนี่ย ให้ไปรู้จักกับเจ้าของไร่ผู้การอินทผลัมกันนะครับ ตามผมมาครับ ผมเชิญท่านมาแล้วครับอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวแนะนำ FC หน่อยครับว่าคุณพี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อ ชื่อเอาอดีตเนาะภาคทัชวัน
โอ้เอาอดีตเอาปัจจุบันนะ
ปัจจุบันก็ ไร่ผู้การเป็น
ไร่ผู้การ
ค่ะเป็นเจ้าของสวนอินทผลัม
อ้าว
ไร่ผู้การอินทผลัม
เอ๊ะชื่อเล่นชื่ออะไร
เจ๊คิมค่ะ
เจคิมนี่มาหาเจคิม
<laughs>
เดี๋ยววันนี้จะให้เจคิมเจ้าของไร่ผู้การอินทผลัมพาเราชมสวนว่าที่สวนนี้มีอินทผลัมพันธุ์อะไรบ้าง
ใช่ โอ้เยอะเลย
แล้วราคาอะไรบ้างอ้าว FC เดี๋ยวตามไปดูกันครับ
เราไปดูค่ะ ค่ะ
นี่สวนกว้างใหญ่ไพศาลเลยนี่สวนอินทผลัมของเจคิมนี่ มันสักกี่ไร่ครับเนี่ย
ประมาณ60ไร่
60 ไร่เลยเหรอ
ค่ะ
แล้ว
เฉพาะอินทผลัมถ้าเป็นอย่างอื่นด้วยก็ประมาณ100 กว่าไร่
โอ้มีอย่างอื่นด้วยเหรอ
ใช่
อย่างอื่นมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็มีน้อยนา
น้อยนาด้วย
มีฝรั่ง มีมะขามเทศ
มีขำเทศก็มี
ใช่ มีส้มโอ
ส้มโอก็มาด้วย
ใช่ ส้มโอพันธุ์ทับทิมสยาม
โอ้โหแล้วอินทผลัมนี่มีทั้งหมดกี่พันเนี่ยเมื่อกี้รู้จักมา 2,000 แล้ว
ประมาณ10 กว่าสายพันธุ์
10 กว่าสายพันธุ์เลยที่อยู่สวนของเจ๊คิมเนี่ยนะ
ใช่ จ้ะ
โอ้โหงั้นเดี๋ยวต้องไปดูแล้ว
ค่ะ
เจ๊คิมต้นนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ย
คาราส
คาราเหรอคารา
คาราสนี่เป็นกินผลสุกเหมือนกัน
เป็นยังไง ผลสุกเหมือนกัน
ใช่
ราคาแรงไหมคาราสเนี่ย
ราคาก็พอๆกันเพราะลูกมันโต
พอๆกันเหรอพอๆกันนี่เท่าไหร่ 500
พอๆกับ 400 500เนี่ย
400 500เหรอ
ใช่
คาราส
นี่คาราสต้องกินสุกเหมือนกัน
แล้วเนื้อมันเป็นไง
เนื้อทรายเหมือนกัน
เนื้อทรายก็เหมือนไอ้ต้นหน้าน่ะ
เอาไปฟิตได้นี่
โอ้โหเอาไปฟิตได้
ไปฟิตแล้วก็กินเลยนี่
สีเหลืองอร่ามนี่กี่วันครับเนี่ย
นี่แก่แล้วเนี่ย
แก่แล้วเหรอ
แก่แล้วเอาไปฟิตได้แล้วเนี่ย
โอ้แก่แล้วเหรอ
ฟิตแล้วก็ เอามากินมันเนื้อก็จะทรายอร่อย
อ้าวแก่แล้วเหรอเนี่ย
เนี่ย
เอ้า
แต่กินตอนนี้
ตายเจ๊คิมตาย
จะ ฝาดจะฝาดนิดนึงจะฝาดนิดนึงกินได้ดูที่กินได้ชิมหน่อยชิมหน่อย
หลุด ตายแล้วหลุดไหนต้องลองกินแล้วโอ้ เนื้อทรายๆใช่ไหม
แต่มันจะฝาดนิดนึงนะ มีฝาดนิดนึงกินสดเนี่ยฝาดมัน มันไหม
มัน
มัน
ฝาดนิด
<laughs> ฝาดนิด
แต่ยังหวานเหมือนเดิม
ยังหวานเหมือนเดิม
ตกโลเท่าไหร่นะ
ตัวนี้ก็ตกประมาณ ปีนี้ว่าเราของเราเองอ่ะจะขายแค่ประมาณ400พอ
400พอ FC เดี๋ยวตอนท้ายคลิปดูนะ อ้าวเจ๊คิมครับอันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ยอินทผลัมลูกนี้ใหญ่จัง
อันนี้เป็นพันธุ์เม็ดจูนค่ะเม็ดจูนเป็นพันธุ์กินสุกเป็นผลกินสุกนะคะอันนี้มัน
เนปจูน อ๋อกินสุกแบบนี้ก็ชิมไม่ได้ดิ
ยังอ่ะมันฝาด
แล้วปกติถ้าสุกแล้วตกกิโลเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็ถ้าบ้านเราเนี่ยแต่ถ้าต่างประเทศมันจะแพงที่นี่เราเอามาขายกิโลหนึ่งประมาณ
ค่ะ ประมาณ
500ถึง
500
400ลดตามขนาดไอ้ที่ 7 เม็ดศอกก็500
ตามขนาดมัน นี่เนปจูนตัวนี้มันแตกต่างจากอินทผลัมต้นเมื่อกี้ยังไงบ้าง
ตัวนี้มันจะต้องกินสุกอย่างเดียวให้สุกเนื้อก็จะเป็นทรายอร่อย
แล้วเนื้อมันล่ะครับ เนื้อทราย
ใช่เนื้อทรายอร่อยแต่ว่ากินสดไม่ได้มันจะฝาด
โอ้ กินสดไม่ได้ฝาด
ใช่
พันเนปจูนนี่ต้องกินสุกนะครับแล้วเนื้อเป็นเนื้อทราย
ต้องกินสุกเท่านั้น ค่ะเนื้อทราย
ขายแอปเปิลไหม
จะ คล้ายๆกินกรอบ จะกินกรอบนุ่ม ตรงนี้ถามว่าเหมือนแอปเปิลไหมมันก็คนละรสชาติกันนะใช่
คนละรสชาตินะแต่เป็นเนื้อทรายๆเนาะ
เป็นเนื้อทรายใช่ค่ะ
อ้าวเนปจูนเนื้อทรายแพงขึ้นมานิดนึงไปเดี๋ยวเราไปดูพันธุ์อื่นกันต่อครับ
ใช่
FC
นี่สิเนี่ย
ทำไมเจ๊คิมต้นนี้มันเป็นยังไงครับ
ตอนแรกซื้อมาเป็นพันคาราส
พันธุ์คาราส
แต่พอมาปลูกเข้ามันเลยกลายเป็นบาฮี <laughs>
เป็นยังไง บาฮีคาราสกับบาฮีอะไรมันแพงกว่ากัน
คาราสมันจะกินผลสุกเดี๋ยวเรามีแต่ตรงนี้เนี่ยพอมันนี่ตรงนี้กลายหมายถึงว่าไม่รู้ต้นพันธุ์
อ๋อ นะ
เขาให้มา
อ๋อ
มันกลายแบบ
ไหน เนี่ยเหรอมันกายเหรอ
ที่เหลืองๆเนี่ย ที่เหลืองๆ
โอ้กายนี่เปิดให้ดูสดๆแต่ตอนนี้ยังทานไม่ได้ครับยังเขียวอยู่นี่ดูช่อนี้ดูช่อนี้ โอ้โห นี่มันกายใช่ไหม
มันจะว่ากายก็ไม่รู้มันให้ต้นมาผิดหรือเปล่านี่ <laughs> เออ
ผมรู้นะแล้วมันน่าจะให้ต้นผิดแน่เลย
<laughs> ใช่เนี่ย
เหมือนคนซื้อหมากลายเป็นหมีอ่ะเคยมี
เหมือนคนซื้อเลย ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
นี่ซื้อคาราสกลายเป็นบาฮีนี่
คาราเป็นกลายเป็นบาฮีนะ
เนี่ย
อันนี้กี่วันเก็บได้ครับเนี่ยเจ๊คิม
นี่ก็ประมาณวันที่20
20ก็เริ่มได้แล้วเนาะ
ใช่
โอ้ยโอเคโอเค
อ๋อเนื้อเยื่อบาฮี
โอ้โหต้นหน่อนี้สักกี่บาทครับ
ใช่ หน่อนี้ก็ที่ขายกันอยู่ทั่วๆไปก็ประมาณ7,000ต้นหนึ่ง
7,000นี่ราคาคนไม่รู้จัก
ใช่ แล้ว <laughs>
ใช่ไหมแล้วถ้าคนรู้จักอ่ะ
ถ้าคนรู้จักกันเองก็5,000พอใช่
5,000นึกว่าคนรู้จัก10,000
คนรู้จัก 10,000
คนไม่รู้จัก 7,000
<laughs> ใช่
และถ้า
อ๋อ
ใช่ใช่
เป็น FC รายการหนูนิ Channel ลดให้ไหมครับ
โอ้ได้สบายเลย
สบายเลยเท่าไหร่
ติดต่อได้ติดต่อได้5,000
5,000 หน่อนะ5,000 ปีหน้านี้ออกผลเลยนะเนี่ย
<laughs> ใช่ได้ผลเลยเนี่ยได้ผลเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะเอ๊ะ
ได้ผลอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วมันมีทวายด้วยเห็นป่ะ
มีทวายกำลังออกด้วยนี่
เนี่ย กำลังออกเห็นป่ะ
นี่ครับ อันนี้ทวาย
อ่า
ทวาย
มันจะได้กินทั้งปีเลยเนี่ย
โอเค
เจ๊คิมครับอันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ยแดงๆแบบนี้
โคไนซี่
โคไนซี่
ค่ะ
โอ้ยต้องกินแบบสุกๆใช่ไหม
กินดิบ
กินดิบ
กินสดไงนี่โคไนซี่โคไนซี่
กินสดเหมือนกัน รสชาติเป็นยังไงครับ
รสชาติก็อย่างที่ให้ภาคนัตกิจกินเมื่อตอนช่วงที่
เป็นเนื้อทรายไหม
ลูกแดงเนื้อทรายใช่
อ๋อเนื้อทรายนะที่ว่าโลละ
เนื้อทรายใช่โลละ
1,200
1,200 แต่ขาย
แต่ถ้าเกิดผ่านนูนี้ 700นี่700นี่โอ้โหสีแดงแบบนี้โลละ700
700ใช่
บาท
ลองชิมสิครับ
ลองชิมลองชิมลองชิม
อ่ะ
โอ้ยลองชิม
<laughs>
รสชาติเป็นไงครับ
ดู เนื้อเป็นทราย อร่อย ไม่ฝาด ละมุนลิ้นหวาน
นั่นยังฝาดนะ
มีกี่ช่อครับพันนี้
ฝาดติด <laughs> ตรงนี้มีช่อเดียว
เหลือช่อเดียว นี่ใครอยากทานนะครับอร่อยมากครับโลละแค่700 บาทเองนะโทรมาหาเจคิมได้บอกดูจากช่องหนูนิ Channel นะครับนี่ เอ๊ะเปิดไร่วันไหนนะวันที่เท่าไหร่
15
15 กรกฎาคมนี้เปิดไร่
ใช่
นะมาเที่ยวมาชมมาจับจองมาหาซื้อกินกันได้
ที่ว่าใช่ที่ว่าโลละ1,200 ที่สีแดงใช่
โคเนซี่ นี่นะ โทรมาหาเจสีแดงโลละ 1,200หน่อโคเนซี่
อ่า อ่า นอโคเนซี่
หน่อละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไอ้นี่ปีที่แล้วเขาขายกัน15,000
หน่อเดียวนะ
อืม
ตายแล้วหน่อเดียว15,000
เออ
แล้วปีหน้าได้กินไหม
ปีหน้าได้กินเนี่ยปลูกก็ได้กินนี่ไงนี่มันเป็นทวายหมดเลยเห็นบ่าเพิ่งจะออกเนี่ยเห็นบ่าลองดูดิเนี่ยนี่เม็ดเนี่ยเพิ่งนี่เขาบอกว่ามันจะออกทั้งปี
อ้าวเจคิมครับนี่อันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นบาฮีเนื้อเยื่อค่ะ
บาฮีเนื้อเยื่อรสชาติเป็นยังไงครับ
สีเหลือง รสชาติหวานกรอบอร่อย
หวานกรอบอร่อยไหนผมขอชิมหน่อยดิแหมจะกินเอง
อ่าอ่า จะกินเอง
นี่ร่วงๆแบบนี้โลเท่าไหร่ครับ
<laughs> ลวงๆอย่างนี้ตอนนี้กิโลละ100 บาท
100 บาท
ค่ะ
ถ้าเป็นช่ออ่ะ
เป็นช่อก็350
350
400 500 ตามเกรด
400 500ตามเกรด
ค่ะ ค่ะ
หวานอร่อย เอาเจ๊คิมอันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้โคไนซี่
โคเนซี่
โคไนซี่ใช่โคไนซี่สีแดงสด
รสชาติต่างกับอันนี้ยังไงบ้างครับ
รสชาติต่างกัน
เป็นยังไง
อันนี้ก็ จะหวานเนื้อทราย
หวาน
ค่ะ
กินสุกหรือกินดิบ
กินสดเหมือนกันค่ะ
กินสดเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่กินสดเหมือนกัน
โลเท่าไหร่แบบนี้
อันนี้ที่ตั้งราคากันไว้เขาขายกันตั้งแต่1,200แต่ที่สวนนี่จะขายถูก
ขายถูกเท่าไหร่
700ค่ะ
700สวนอื่น 1,200สวนไร่ผู้การ700 โอ้โหเดี๋ยว
ใช่ 700 ใช่ <laughs>
ไม่ได้ขอหรอก
ชิม
กินเลย
อ่า อร่อยไหม
อร่อยเนื้อทราย
เหมือนอะไรเหมือนแอปเปิ้ล
เหมือนแอปเปิ้ล
แต่ว่ากินอร่อยกว่าแอปเปิ้ลเม็ดนิดเดียวดูดิเม็ด
ดูเม็ดนิดเดียวครับถ้าเป็นทุเรียนเนี่ย นี่นะ
<laughs>
ทุเรียนหมอนทอง
ทุเรียนหมอนทอง <laughs>
หมอนทอง นะ
หมอนทอง
ไม่ใช่ชะนีชะนีเม็ดใหญ่นี่เม็ดเล็ก
<laughs>
เขาท่า700
ใช่
กินครับอันนี้พันอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นพันเม็ดจูนเม็ดจูน
เนปจูน
เม็ดจูนเขาเรียกเป็นราชาอินทผลัมพันธุ์กินสุก
พันกินสุก
พันธุ์แห้ง
อี2พันนี้
เป็นพันธุ์กินสด
กินสดอันนี้ต้องสุกอย่างเดียว
ใช่ อันนี้ต้องสุกอย่างเดียวหรือฟีดสด
ฟิต
ฟีดสดเพราะว่าในต่างประเทศเขาจะเอาไว้แห้งได้เพราะว่าอากาศ มันไม่ชื้นแต่บ้านเราเนี่ยมันเป็นอากาศร้อนชื้น
โอ้แล้วนี่
ถ้าเอาไว้แห้งข้างในมันจะขึ้นรา
แ
เราก็เลยต้องมาฟิต
ล้วตกกิโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ก็
เท่าไหร่
ราคาจริงๆเขาขายกันตรงเนี้ยนะ ประมาณ900แต่ของเรานี่สวนเราเอง
แล้ว ราคาจริงๆ900ราคาไม่จริง
ใช่ 400
400
<laughs>
โอ้ยราคาไม่จริง400 ตอนนี้มีไหม
ใช่ใช่ มีเยอะ
นี่ยังมีเยอะนะอ้าว
ใช่เป็นตัน
เป็นตันโอ้ยราคาจริงๆ
อ่า อ่าใช่
ราคาจริงเท่าไหร่นะที
400
ราคาเล่นๆนะ400ราคาจริงๆเขาขาย
อ่า ราคาจริงๆ900
900อันนี้900 ราคาเล่นๆ400แต่อันนี้จริงๆ
อ่า ใช่ 1,200
1,200เหลือ
700
700อันนี้มีตั้งแต่100 200 300 แล้วไป
ใช่ใช่ใช่
ไหนๆผมขอชิมอันนั้นสักหน่อยดิ
เดี๋ยวลองชิม
พันอะไรนะ
บาฮีเหลือง
ใบฮีเหลืองเดี๋ยวลองกินนะ FC
อ่าอ่า อ่า
จะอร่อยขนาดไหน
กัดผิด
ฮะ กัดผิด
ฝางลูก
ฝังลูกต้องกินแบบนี้
ใช่ ใช่
โอ้เพื่อนๆกินอินทผลัมต้องกินแนวขวาง อย่างนี้ใช่ไหมเจ๊คิม
มันตัวนี้จะหวานทั่วเลยเห็นไหม
โอ้ต้องกินขวางหวานทั่ว
ใช่ใช่
ถ้ากินแนวตั้งอะ
มันจะหวานตูดก่อน
หวานตูด
เออแล้วหัวก็จะติดฝาดนิด
หัวติดฝาดเดี๋ยวกินขวางก่อน
ๆ ถ้ากินอย่างนี้จะไม่รู้สึกฝาด
หวานทั้งลูก
ใช่
เด็ดมากนี่แค่เริ่มต้น100นะล่วง100 ครับเพื่อนๆกินอินทผลัมต้องกินแนว
ขวาง
ขวางอย่ากินแนวตั้งนะครับครับเจ๊คิมครับเดี๋ยวให้เจ๊คิมฝากไร่ผู้การอินทผลัมหน่อยครับไร่นี้อยู่ที่ไหนนะ
ค่ะ ไร่นี้อยู่ที่ตำบลหนองลี
หนองเล
อำเภอบ่อพลอย
บ่อพลอย
จังหวัดกาญจนบุรี ทุกท่านที่จะมาชมมาเที่ยวมาชิมมาช็อปก็ปักหมุดมาได้เลยค่ะไร่ผู้การอินทผลัม
ไร่ผู้การอินทผลัม
ค่ะ
เจ๊คิมมีเบอร์โทรไหม
มีค่ะ
เบอร์โทรอะไรครับ
081 856
856
5068
5068นะเดี๋ยวเราจะขึ้นหมายเลขของไร่ผู้การอินทผลัมไว้ข้างใต้นะครับนะถ้าเกิดใครชอบอินทผลัมติดต่อเจ๊คิมได้
ค่ะ
ราคากันเอง
ค่ะ
สำหรับคนที่ดูช่องหนูนิเท่านั้นนะครับนี่ราคาพิเศษเห็นไหมนี่อันนี้จากเท่าไหร่นะลืมแล้ว
ค่ะ 900
900เหลือแค่
400ค่ะ
400ถ้าเจ๊คิม
โปรพิเศษ
ถ้าเกิดไม่ผ่านช่องหนูนี้มานะครับ มาซื้อเอง 900 บอกว่ารู้จักจากหนูนี้เหลือแค่
400
400 รีบโทรนะครับ ตอนนี้มีเหลือไม่เยอะเหลือแค่ไม่กี่ตัน
ค่ะ จ้ะ <laughs> แบบนี้ก็มีแต่ว่าต้องจอง
ใช่ไหมครับ เหลือไม่กี่ตันแบบนี้อะ ต้องจองนะ อันนี้ต้องจอง
ค่ะ
อันนี้อร่อยมากครับ เนื้อเป็นทรายเลย
ค่ะ
นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องหนูนิ Channel ด้วย งั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วอย่าลืมครับ ไร่ผู้การอินทผลัม
ผู้การอินทผลัม